Mari-P Channel
เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ
บทรักอัคคีตอนที่31งอน โอลิมปัสอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันถึงยังมีอำนาจเหนือเราอะมึงคิดว่าไง มันก็มีอยู่สองอย่างนะ ไม่ผลประโยชน์ก็เรื่องส่วนตัว กูแค่สงสัยอะตอนแรก กูสงสัยทำไมถึงต้องอยากดึงคุณเมลไปร่วมด้วยขนาดนั้น แต่เมื่อวานหลังจากฟังบทสนทนาถึงได้รู้ว่ามันก็คงอยากได้คุณเมลเขาด้วยนั่นแหละ เขาสวย เออ ใช่ เขาสวย แล้วมึงรู้แบบนี้จะเอายังไงต่อ กูแค่สงสัยทำไมบทมันจะรู้ว่าเป็นใครมันรู้ง่ายจังวะ ที่ผ่านมางมเข็มหากันตั้งนาน บทจะรู้ก็รู้เลย แบบนี้ไม่ผิดปกติเหรอ หมอกมีท่าทีสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่แค่มันยังไม่มีหลักฐานก็เท่านั้น เราเข้าไปในโอลิมปัสกันมะ อัคคีเสนอความคิดเห็น มึงจะเข้าไปยังไง หน้าหล่อๆแบบกูเข้าไปเขาก็จำได้หมดแล้ว หน้าตุ๊ดแบบมึงแต่งหญิงก็ว่าไปอย่าง หมอกพูดออกมาอย่างติดตลกแต่ดูเหมือนคนฟังจะไม่ขำด้วย เฮ้ยไอ้เวรกูจะงอนแล้วนะ มึงว่ากูเป็นตุ๊ดมา2ไฟเหรอ มึงละแต่งหญิง กูสูง187แต่งหญิงเข้าไปก็คงเหมือนเปรต มึงน่ะละแต่งหญิง กูแต่งเป็นผัวมึงไง ไอ้ขีนี่มึงตลกอยู่ใช่ไหมะ กูเตี้ยกว่ามึงแค่2 เซนเอง แล้วนั่นมันขับปิด เจอหญิงแก้ผ้าช้างกูออกมาชูงวงพอดี เอาแผนนี้ของมึงพับใส่กระเป๋าแล้วโยนทิ้งน้ำไปเลย หมอกหลีตามองคนเป็นเพื่อนสนิทที่เสนอแผนอะไรออกมาไม่ได้เรื่องเลย ก็กูอยากเห็นมึงแต่งหญิงไง มะรืนพวกมันจะมาหาคุณเมลใหม่ กูว่ากูจะไปดูแลเขาหน่อยกูว่าคนนี้น่ะแซ่บแน่ ดีที่กูเป็นคนรักเมียนะไม่งั้นมึงเอ้ย อัคคียืดอกรับว่าเป็นคนรักเมียอย่างเต็มอกแต่หมอกกลับไม่คิดว่าเธอแซ่บอย่างที่อัคคีพูดเขากลับรู้สึกแตกต่าง กูว่าไม่ใช่ สายตาเธอบอบบางมากเธออาจจะสวยเชิด แต่เหมือนว่ากำลังซ่อนตัวจริงเอาไว้และดูห่วงตัวมากซะด้วยดีนะที่เธออยู่คอนโดหรูมีระบบรักษาความปลอดภัยค่อนข้างดี คงจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง คอนโดเหรอไอ้หมอกมึงเคยขึ้นยัง อาคีจู่ๆก็ถามขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกำลังโฟกัสที่อะไรเนี่ยกูไม่ได้บ้ากามเหมือนมึงนะเอะอะคิดแต่เรื่องฟันวู้บ้ากามชิบหาย เขาเองก็อยากจะทำกับเมลแบบเดียวกับผู้หญิงคนอื่น แต่แวบเดียวที่เขาเห็นแววตาเด็กน้อยของเธอ เขากลับรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่อีก เฮ้ย อะไรวะ เสือหมอกไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปไหน แต่กูอยากให้มั่นใจก่อนว่าเธอเป็นแบบไหน ชีวิตผู้ชายกลางคืนแบบเราจะเจอผู้หญิงดีๆมันยากอย่างกับงมเข็มเลยนะ แต่เธอวางตัวค่อนข้างดีเลย ใช่เหรอ ตอนเจอกูครั้งแรกเธอมาในชุดบันนี่แล้วก็ตรงดิ่งมานั่งตักกูเลย แถมบอกชอบกูด้วยนะ เขาไม่ได้ชอบมึง แต่บอกไอ้ว่าไปแบบนั้น เพราะว่าเขาต้องเอาตัวรอด จากน้องมึงที่จะเคมเขาต่างหากแล้ว ถ้าเขาชอบมึงจริงคงไม่ขึ้นเสียงใส่มึงฉอดๆไอ้คนหลงตัวเอง เฮ้ย น้อยๆหน่อยเถอะมึงอ่ะ กูไปทำงานแล้ว กูมันคนมีการมีงานทำ เงินเดือนก็ไม่ขึ้น แต่ทำแม่งตั้งแต่สากกระเบือยันเรือดำน้ำเลย เฮ้ย เงินเดือนมึงมากกว่ากูที่เป็นเจ้าของอีกนะ มึงยังกล้าบ่นอีกเหรอไอ้เวร ไปทำงานเลยปะ กูว่าจะกลับบ้านสักหน่อยวันนี้วันอาทิตย์ ปานี่ที่บ้านกูรอแล้ว ขอคุยเรื่องโอลิมปัสกับไอวาก่อน แล้วจะมาบอกว่าเอาไง เตรียมตัวแต่งหญิงได้เลยมึงอะไอ้คีกูไม่ตลกนะ ด้านอัคคีณบ้านไร่ มึงรู้จักโอลิมปัสไหมมันเจ๋งขนาดไหนวะ ผมถามวายุกลางโต๊ะอาหารที่พวกเรานั่งกันอยู่ ทำไมอ่ะ ก็เจ๋งพอตัวเลยนะ ฉันยังไม่เคยเจอเจ้าของที่นั่น แต่เคยได้ยินมาบ้างว่าเป็นคลับปิดที่แน่นหนาพอสมควรเลย อยู่บนชั้นบนสุดของตึก 40 ชั้น เปิดเมมที่นี่ปีละหลายแสนเชียวนะ เป็นที่ที่ตำรวจเข้าไม่ถึง กฎหมายจัดการไม่ได้ เพราะใช้ช่องว่างทางกฎหมายได้เป็นอย่างดี ก็เป็นคนที่ไม่น่ามีปัญหาด้วยอ่ะ เฮียไม่อยู่บ้าน3 เดือน กลับมาจะกระดูกชิ้นใหญ่เลย ไม่ต้องการอะไรจากกูกันแน่วะ ทำไมต้องมาไล่บี้กูด้วย ตอนนี้ร้านเมรัยก็โดนเดือดร้อนไปกันหมดแล้ว เอ้ย เจ้าของร้านน่ารัก จีบจริงจังดีไหมนะ วายุเริ่มเพ้อถึงเจ้าของร้านแล้ว ไหนมึงบอกว่าเขาชอบกูไงยืนด่ากูฉอดๆอ้าวไม่ใช่เหรอ ว่าแย่จัง ได้ยินแบบนี้ยิ่งสนใจอ่ะตอนดึงเธอมานั่ง เสียงหัวใจของเธอดังมากเลย เหมือนคนที่กำลังกลัวอยู่ตลอดเวลา เหมือนกระต่ายน้อยในม่านนางพญาที่กำลังจะถูกล่าน่ะ ไอ้หมอกมันเล็งอยู่อย่าไปขัดขามันเชียวนะ มันโหดนะจะบอกให้ อะไรอ่ะ ฉันมาก่อนนะ ใครดีใครได้เด้ จะโผล่ไปเป็นอัศวินขี่ม้าขาวไปช่วยดีไหมนะ เฮ้ย ไอ้วายุเริ่มเพ้อเจ้อใหญ่ไปแล้ว เฮ้ย มันจะเอาอะไรไปสู้เขากัดกับหมาหมายังชนะเลย ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดมันบอบบางที่สุด ไม่ใช่ต่อสู้ไม่ได้ รวดเร็วแต่บาง ยิ่งว่องไวก็เหมือนยิ่งเหนื่อยง่าย กาก็บอกเลยแบบนี้น่าจะเหมาะกว่า แต่มันก็แลกมาด้วยความสามารถอื่นๆ ที่ในบรรดาพวกเราไม่มี ไม่มีใครทำได้แบบมัน นั่นคือการจัดการ มันเป็นหน่วยเก็บกวาดที่เจ๋งที่สุดเลย ไม่มีใครตามกลิ่นเราเจอ ไม่มีใครหาเบาะแสจากสิ่งที่เราทำได้ ถ้าเกิดมีใครหายไปแล้วไม่กลับมาอีก ไอวาทำเนียนที่สุด มันไม่เก่งก็จริง แต่มันมีคนเก่งอยู่รอบด้าน ในบรรดางานที่ปู่เคทิ้งเอาไว้ มันทำได้ดีที่สุด ได้รับการยอมรับจากคนอื่นที่นั่นโดยที่ตัวเองไม่ต้องออกแรงเลย ต่างจากผมต้องฟัดกับผู้คนแก่ จนแทบตาย ที่ไนท์คลับมันแรงมากเลยเหรอ พ่อเอ่ยถามผมหลังจากที่ฟังมานาน ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่พวกมันทำอะไรเราไม่ได้ เลยไปเล่นงานร้านอื่นที่ไม่ยอมลงให้แทน ทำไมมันถึงไม่เล่นงานเราตรงๆ เหมือนกับว่ามันกลัวเราจะรู้ว่ามันเป็นใคร ผมเองก็ยังไม่ฟันธงหรอกว่าจะใช่ไหม มันเป็นแค่ความรู้สึกของผมคนเดียว อยากจะเจอสักครั้งจริงๆเลยเจ้าของโอลิมปัสอะไรนั่น มันเป็นใครวะ บอกเลยผมไม่กลัวหรอกนะ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งล้มดัง ไอ้คี ลุงแกมาฟ้อง ให้เตือนแกหน่อย พอผมพูดขึ้นมาเราก็รู้ได้เลยว่าเรื่องอะไร บางทีลุงต่อก็ระแวงผมมากเกินไป ผมแรดก็จริงแต่ผมไม่ได้เลว อ่ะต่อไปจะเบาๆลงให้ก็แล้วกัน เปล่า กูจะบอกว่ามึงทำดีมาก สมเป็นลูกกูมากเลย พ่อมันถ้าจะเรื่องมากนะกูจะจัดการเอง ตัวมึงก็อย่าเลวล่ะ ลุงมึงเอาตายนะกูบอกเลย เอ้ยไงมาทิ้งท้ายด้วยความไม่เชื่อใจกันแบบนี้ล่ะพ่อ นี่แหละนะ บ้านของผม บอกให้จัดหนักแต่ก็ไม่เชื่อใจ หัดเชื่อใจกันบ้างได้ไหมเนี่ยพ่อ ผมไม่ได้หลอกผู้หญิงเก่งแบบไอวานะอ้าวไงมาแว้งกับฉันแบบนี้ล่ะเฮีย พวกผู้หญิงชอบโกหกอ่ะ ฉันก็แค่ทำบ้างเป็นการเอาคืนฉันผิดเหรอ ใครดีฉันก็ดี แค่ยังไม่เจอคนที่ดีก็เท่านั้น ไม่นานนักเมียผมก็เดินเข้ามาที่บ้านใหญ่กับพ่อของเธอเพื่อทานข้าว ทำตัวไม่ถูกเลยเหมือนกันนะเนี่ยที่ต้องมาคบกันตอนแก่ แล้วยังต้องมากินข้าวร่วมกันในบ้านอีก วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยเชียว ดีมากดีมาก แต่งตัวโป๊มาผมจะฉีกให้มันขาดทุกชุดเลย เจ๊กี้เลยยายเป็ด เขาไม่ยอมมาค่ะ บอกทนความหล่อของผู้ชายบ้านนี้ไม่ไหวมันเขินนะคะ โดยเฉพาะเฮียใช่ไหม บทสนทนาสั้นๆของเราทำเอาคนทั้งโต๊ะมองด้วยสายตาแปลกๆ มองกันทำไมอ่ะ มองจนผมรู้สึก เขินแล้วเนี่ย ผมจะต้องมาเขินคนที่บ้านเนี่ยนะ เฮ้ยไม่พูดแล้วก็ได้วะ แม้จะนั่งตรงข้ามกัน แต่ทำไมมันถึงทำเอาหัวใจเต้นแบบนี้ได้ ปกติมันไม่ได้เต้นแรงนี่หว่า เพราะทุกคนที่บ้านมองเหรอ แต่นี่ก็ครั้งแรกเลยนะที่กินข้าวกับเธอพร้อมหน้ากับที่บ้านแบบเนี้ย เหมือนพามีมาเปิดตัวเลยเนอะ ถึงจะกินกันแบบนี้บ่อยๆ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่กินในสถานะอื่นที่ไม่ใช่พี่น้องอะ เอ้ยเขินว่ะ พ่อ ไอ้คีมันเขินว่ะ ประโยคของคนเป็นพี่ชายทำเอาผมต้องหันขวับ กูเห็นแล้ว ปกติคนอย่างมันเคยนั่งเงียบที่ไหน ปากมันยังกับผีเจาะมาพูด เฮ้ย เขินอะไร ให้ตายเหอะ หัดไว้หน้าลูกกันบ้าง รู้อะไรก็หัดเงียบเอาไว้หน่อยได้ไหม คนเต็มโต๊ะเลย ปกติตัวเองมีหน้าที่แซวคนอื่น แต่พอโดนเองอยากจะลุกออกจากโต๊ะนัก เฮ้ย ลุกไปเดี๋ยวก็โดนหาว่าป๊อตอีก ผมแอบช้อนสายตามองพอใจที่ตอนนี้มองผมแล้วก็ยิ้มออกมาน้อยๆ ยิ้มอะไรเยเป็ด แต่ไม่ใช่แค่เธอที่มองไง คนอื่นก็มองอะ พวกแกจะมองอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ผมเริ่มพานใส่คนที่มองไม่เลิก เอาเข้าจริงเฮียก็โคตรมุ้งมิ้งเลยว่ะ มุ้งมิ้งงั้นเหรอ มันใช่เหรอ ผมเนี่ยนะโคตรงี่เง่าเลย อย่าให้ถึงที่ผมบ้างนะ
น่ารักใช่ไหมล่ะวะตอนอยู่กันสองคนน่ารักกว่านี้อีกนะ
แล้วเยตัวแสบของผมก็เอากับเขาด้วย น่ารักแค่ไหนพอใจ ทำไมทุกคนถึงต้องถามขึ้นมาพร้อมๆกันด้วย จะมาสนใจความรักของผมกันทำไม
ก็แบบว่า
เยเป็ด ถ้าพูดเฮียจะไม่ทำแล้วนะ จะกลับไปด่าเธอเหมือนเดิม ทำนิสัยเหมือนเดิมดีมะ ผมพูดตัดหน้าก่อนที่เยเป็ดจะพูดสิ่งที่ผมไม่อยากให้ทุกคนรู้ออกมา อุ๊ยตายพ่อ เฮียไฟงอนว่ะ เฮ้ย ยังอยากกินข้าวดีๆกันอยู่มะ ถ้ากินกันเงียบๆไม่ได้ฉันจะล้มโต๊ะ ไม่ต้องโกงไม่ต้องกินมาแล้วข้าวอะ เออ ดีขึ้น อย่างนั้นก็ทำให้ทุกคนเงียบได้บ้าง แม้จะมองแล้วก็แอบหัวเราะบ้างไม่เว้นแม้แต่พ่อตาของผมก็ยังหัวเราะไปกับเขาด้วยเลย เฮ้ย ผมรีบกินข้าวแล้วก็รีบลุกออกจากโต๊ะทันที จำไว้เลยนะที่เอ็งเข้าไม่ว่าที่ข้าเอ็งอย่ามาโวยนะ ผมจะแซวให้ร้องไห้เลย ทำไมรีบอิ่มจังวะไอ้คีไม่กินต่อเลย ไม่กินแล้วพ่อ อะไรวะที่มันแกล้งคนอื่นแกล้งได้ ที่ข้าวตัวเองงอนเป็นตุ๊ดเลย
ลุงมูลคะเดี๋ยวพอใจตามไปเองค่ะ ด้านพอใจ ฉันวิ่งตามคนขี้งอนออกไป แต่พอช่วงขาที่ต่างกันทำเอาฉันต้องรีบวิ่งด้วยรองเท้าส้นสูง เฮียรอด้วย แต่ดูเหมือนเสียงของฉันจะไปไม่ถึงทำให้ฉันต้องวิ่งให้เร็วขึ้น จนส้นของรองเท้ามันเกี่ยวกับแง่งหินจนล้มลงไปกับพื้น เฮียคี เสียงที่สูงผิดคีย์ทำเอาคนที่เดินหนีหันมามองฉันที่ล้ม
เอาเดินยังไงล่ะนั่นล้มเป็นเด็กเลย แก่แล้วนะเธอเนี่ย
เฮียนั่นแหละเดินหนีฉันวิ่งตามจนสะดุดหินเลยเนี่ย เจ็บไปหมดเลย ดีนะที่ใส่ขายาวไม่งั้นต้องมีแผลแน่เลย มาช่วยเลยเจ็บรู้ไหมเนี่ย ฉันพูดพลางชูมือขึ้นเพื่อให้เขาดึงฉันขึ้นมาจากพื้น
วันหลังก็เดินดีๆ กลับไปบ้านได้แล้วปาไม่ต้องตามมาแล้วนะ
ไรวะงอนจริงงอนจังเลยอะฉันเลยแกล้งล้มลงไปอีกจนเฮียคีต้องกลับมาสนใจฉันอีกครั้ง
เฮ้ยแล้วใครค่อยใส่ส้นสูงมาเดินในไร่ เจ็บขามากไหมถอดออกมาเลยมา
ถอดแล้วไง ถอดแล้วเดินกลับไม่ไหว ขอขี่หลังหน่อย เหมือนตอนเด็กๆไง แต่ก่อนเฮียยังให้ฉันขี่บ่อยๆเลย ฉันเจ็บจริงอะถ้ามันบวม ฉันทำงานไม่ไหว ทำงานไม่ได้จะทำยังไง
ยืนไหวเปล่าอะ
ชอบสีหน้าเป็นห่วงนี่ของเฮียจังเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ก้มลงต่ำๆหน่อย เฮียสูงอะฉันขึ้นไม่ได้อะ เฮียคีทำตามคำสั่งอย่างดี ย่อตัวลงให้ฉันขึ้นหลัง พร้อมกับใช้มือประคองหลังให้ฉันเป็นอย่างดี แม้จะดูออกว่าเขายังไม่หายงอน แต่ก็ยอมให้ฉันขึ้นหลังอยู่ดีนะ คิดถึงวันเก่าๆจังเลย เหมือนกลับไปอยู่ตอนอายุ14เลย
ใช่ ขนาดนมเธอยังแบนเหมือนตอนอายุ14เลยไม่ใหญ่ขึ้นเลยเนี่ย
เฮีย
เฮ้ย อย่ามาใช้เสียงสูงเด้รู้สึกเหมือนถูกด่าเลยนะเนี่ย
เฮีย
อะไรอีกอะ
รักนะ ฉันพูดพร้อมกับกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้นอีก
แค่ไหนอะ
เท่าฟ้าเลยดีไหม
แหวะน้ำเน่าอะรักคนเดียวก็พอแล้ว
จะมีใครรู้ไหมว่าจริงๆเฮียเป็นคนน่ารักแบบนี้แม้ภายนอกจะดูปากเสียงี่เง่าเอาแต่ใจเกลียนแรดแต่จริงๆแล้วเฮียน่ารักแบบนี้เป็นผู้ชายขี้งอนมากกว่าที่ฉันเป็นผู้หญิงซะอีกนะ แต่ไม่เป็นไรฉันง้อเองแมนๆไปเลย ไม่เห็นบอกรักฉันบ้างเลย
ก็งอนอยู่อะหายงอนแล้วเฮียจะบอกนะ
ขี้โกงจังเลยนะเราเนี่ย อีกด้าน
อะไรที่มึงชอบกูก็อยากได้ อะไรที่มึงต้องการกูก็จะชิงมา นายครับ เมื่อวานมันส่งเพื่อนมันไปที่ร้านเมรัยครับ สงสัยจะเล็งแม่เจ้าของร้านนั่นจริง
ๆชายหนุ่มรูปร่างกำยำบอกถึงความเคลื่อนไหว
ๆ เพื่อนมันก็คงจะเป็นไอ้หมอกสินะ กูเกลียดพวกมันทั้งสองตัวนั่นแหละนะ ไอ้พวกชั่ว ให้พวกผมทำยังไงดีครับ กูอยากจะฟันไอ้เจ้าของร้านนั่น ก่อนไอ้พวกเลวนั่น ไม่ว่าอีนี่จะเป็นเด็กใคร กูก็จะฟันมันไม่ให้เหลือชิ้นดีเลย ไม่ว่าจะไอ้อัคคีหรือไอ้หมอก
ชายหนุ่มคิดเรื่องในอดีต แล้วก็กำหมัดแน่น สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ความล้มเหลวของเดอะมิวแต่คือการอยู่เหนือกว่าอัคคีและหมอกในทุกๆเรื่อง โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ยยายกีเขินน่ารัก คนอะไรงอนเป็นตุ๊ดเลย <laughs> คุณผู้ฟังคะเริ่มเปิดตัวตัวร้ายตัวใหม่แล้วล่ะค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นใครคะ ใครกันนะ ที่มีปัญหากับทั้งเฮียคีและพี่หมอกของเรา คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ